ไม่ทันการครับไม่ทันการกันซะแล้วตอนนี้กล้องเดินมาตรงจุดมุมแล้วพร้อมแล้วพร้อมแล้ว
ออกแล้ว มาแล้วครับท่านผู้ชมออกมาแล้วก็65 ซีตัวน้อยๆครับมากันเต็มเลยทีเดียว
โอ้โหหมายเลข18ประกอบตรงคีรีครับเคียงข้างไปกับแมทธิวเรียบร้อยผ่านโค้งแรกแมทธิวพลิกไปแล้วโคโศกก็หมุนตามโคโศกก็หมุนตาม พี่132ใส่เสื้อเต้ยนั่งให้หน่อยอยู่ข้างบนน่ะพี่นั่งห้อยขาได้ แต่พี่ยืนผมไม่เห็นแล้วเอากันแล้วครับตอนนี้จอก็ไม่เห็นด้วยมาแล้วแมทธิวมากันแล้วตามไปด้วยประกรณ์โตคีรีอันดับ3ล่ะอันดับ3ล่ะเบลโล่ละสิ
เอาเบลโล เบลโลเบลโล
โอ้โหทำได้ดีครับเบลโล่2-2ครับโอ้อันดับ4อันดับ4ยังไม่ใช่สิทธิพงศ์สิทธิพงศ์อยู่อันดับที่5ไปบรรยายให้เห็นภาพท่านผู้ชมทางบ้านครับเราจะได้รับชมเอ๊ะทำไม911นี่อีแม่เขาไม่ให้ขี่ได้ไงวะเนี่ย
ไม่รู้เป็นยังไงเขา
เขาดองเหรอ
ดองไว้ดองไว้
โอ้ยอีแม่เขาดองมาแล้วครับแมทธิว้มาแล้วที่2ประกรณ์ที่3เบลโลที่4กายวิทยาจิตวิรัตอันดับที่5เอฟสุทธิพงษ์ชอบเชิญที่6บอสซ่านติทัศน์ที่7มนตรีนรกที่9พีเอสที่10ตีน้อยและที่11ชีตา
เอาแล ว ทีต้าครับเอาเรื่อยๆหนึ่งรอบสนามเท่านั้นเองครับความสนุกสนานยังมอบให้ท่านผู้ชมที่อยู่ทางบ้านและที่อยู่ในสนามด้วยนะครับ
YMR โมโตที่1เฉพาะรถโครงการเท่านั้นเอารถเข้าเกตด่วนๆครับ
เอายังไงล่ะลูกเอ้ยเอายังไง49ไปยังไงลูกเอาดันเข้าไปลูกดันเข้าไป
อ้าวโอ้ตัวใหญ่ชิบหายเลย49กูมาจากไหนวะเนี่ย
มายังไงเนี่ย
มาอีกคันหนึ่งเนี่ยขอน้องแข่งด้วยขอน้องแข่งด้วย
ซ้อมไว้ปีหน้าปีหน้าปีหน้าเจอกันแน่วันนี้กูครั้งสุดท้ายเดี๋ยวปีหน้ากูเข้าที่หนึ่ง มาแล้วผู้นำมาแล้วแมทธิวมาแล้ว
มากันแล้วครับแมทธิวครับโอ้โหสวยสดงดงามเนี่ยค่ายสนธยาโมดิฟายยุ้ยช็อป
เอ๊ะมียุ้ยช็อป
มียุ้ยช็อปด้วย
มีอะไรมือสองจำหน่ายด้วย
เอาละเบลโลก็ยังไม่ยอมลดลาวาศอกผู้หนีก็หนีอย่างเดียวผู้ตามก็ไม่ท้อไม่ถอย
นี่ขยับขยายกันไปแล้วตอนนี้รอบที่สองนะขยายกันไปแล้วนะครับ
แต่ตอนนี้กล้องเราก็จับอยู่อันดับที่1เนี่ยแม่สวยสดงดงามจริงๆผู้ชมทางบ้านครับอยากให้ท่านมาสัมผัสบรรยากาศภายในสนามซะเหลือเกิน
ที่หนึ่งที่หนึ่งนะไม่ต้องไปจับแล้วมาดูตับที่สองเบลโลกับปกรณ์โตคีรีที่ว่าจะแซงกันได้หรือเปล่า
สินค้าผิดกฎหมายไหมครับตามั่นก็ยังไม่อยู่ใกล้ฉันนะ ไว้มาสกุตเตอร์พาร์ทครับฮิตแรกรถเข้า
ขอบคุณทีมงานศูนย์พรแอร์ด้วยนะครับ แม่ตอนนี้เด็กๆไม่หยุดเลยทีเดียวเห็นไหมล่ะล็อกคันเร่งกันเข้าไปเลย และตอนนี้กล้องไปจับอยู่ที่ไกลๆนะครับผมยังไม่รู้แต่อันดับที่หนึ่งนะคงจะเป็นแมทธิวแน่นอนครับสำหรับการแข่งขันในรุ่นนี้ทำคู่แข่งอย่างเหนือชั้นต้องเบาและแมทธิวเรื่อยๆสนธยาปาตีทีมบอกเบาๆหน่อย แข็งแรงหน่อยแข็งแรงหน่อย อันดับ2อันดับ3เป็นยังไงทิ้งห่างกันแล้วใช่ไหม โอ้โหตอนนี้เบลโลเป็นยังไงเอ่ยเบลโลไปไหนแล้วอะ โอ้เบลโลล้มสะดุดไปหรือเปล่าเอ้าตำแหน่งเปลี่ยนไปเลยเปลี่ยนไปเบอร์7ขึ้นมาแล้วนะเซ่โอ้โห บอกแล้วมันมีโอกาสอ้าวเป็นไงประกรณ์โตกิรีอยู่ที่2ตอนนี้ตกไปอยู่หลายตำแหน่งเลยทีเดียว ท่านผู้ชมครับก็ช่วยกด